เอ๊ะอาการมันเป็นยังไงนะพี่
มันเปิด
มันเปิด
จากข้างในไม่ได้
เปิดจากด้านในไม่ได้อ่ะสมมติว่าปิดเนาะ
ใช่ อืม
ปิดครับ อ่ะเปิดไม่ได้ มันต้องเปิดจากด้านนอกใช่ไหมฮะ
ใช่
อาการแบบนี้พี่จะเอารถเข้าศูนย์ใช่ไหม
<laughs>
ไม่ต้องเข้าครับ เดี๋ยวผมบอกนะครับ
เออ
เอนี่ครับพี่เห็นนี่ไหมพี่มาดูเนี่ย
อ่า
มันจะมีคำว่าล็อกใช่ไหมมันมีลูกศรมาทางนี้
ล็อกอ่า
เราก็ปลดไปใช่ไหม
ใช่ อ่า
ปลดปุ๊บไปทางนู้น พี่ลองปิดดู เดี๋ยวพี่ลองเปิดใหม่นะ อ่า เปิดเลย อ่า ได้ไหมครับ
ได้
ง่ายไหม
แล้วมันไปอ๋อมันไปโดนได้ไงวะ
<laughs> มันเป็นที่ล็อกเด็กครับตัวนี้ หมายถึงว่าเวลาพี่ขับรถ
ก็ไม่ไม่ไม่ใช่เราต้องกดตรงนู้นเอาเหรอ
อยู่ใช่ไหม อ่าไม่ต้องตัวตัวนี้จะมีเฉพาะประตูหลัง ประตูหลังซ้ายขวา
อ๋อ ผมคิดว่าใช้กดตรงข้าง อ่าตรงใกล้ๆ กระจกข้างหน้า
อ๋อไม่ใช่ตัวตัวนั้นก็คือถ้ากดมันมันก็ล็อกปกติของมันอยู่แล้ว
ตัวล็อก
แต่ว่าตรงนี้ เอ่อเขามีไว้สำหรับเวลา
เซฟ
save
ไม่ให้เด็กเปิด
มีเด็กน้อยใช่
อ่า
เวลาเราขับรถไปใช่ไหม
เด็กอาจจะเปิด
เด็กใช่เด็กอาจจะเปิดตรงนี้ แล้วอาจจะตกรถได้
แล้วตกอ่าอ่าโอเคโอเคขอบคุณมากครับ
เขาก็เลยต้องทำป้องกันแบบนี้ไว้
เกือบแล้วผมเกือบลื้อแล้วเนี่ย
อ่า ไม่ต้องเข้าศูนย์ครับผมเจอช่างนุก็จบแล้วครับ
คนไม่รู้ โอเคขอบคุณครับ
<laughs> โอเคครับผม